เราก็เจอลำธารแล้วนะครับผม
ค่อยๆลงนะฮะ ทางชันมากครับ โอ้โห
โย่เหมือนได้เห็นสวรรค์เลยเว้ย นานๆมาทีก็ดี
เข้าเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางเก็บของกันอยู่
เดินไปเดินทางต่อครับพี่น้อง
อืมเติมพลังเสร็จแล้วนี่อนนท์
นะครับ ให้กับไปรุ่นนี่นะครับกระทิงแดงนะครับเติมพลัง
พาอันนี้มาลำบาก
สปอนเซอร์ไม่เข้านะครับ รีวิวทำไมไม่รู้
เราไม่ได้รับ รีวิวเฉยนะ เฮ้ยไม่เหรอ
เก็บข้าวเก็บของไปกัน
ครับผม
ไปกันต่อ
น้ำ
เอ้ยเป็นหัวใจนี่วะ
หนาวอ่ะ เอ๊ะมันยี่หรอครับ ไป เดินบ่ายเดินทางต่อ น้ำท่วมเขาหน้า ไปกันต่อ ไป เราจะไป มาเที่ยวน้ำตกครับ คนหาปลาก็มี
มากันกี่คนครับ
มากันห้าคนครับวันนี้ วันนี้วันหยุดพอดี ก็เลยมาหาเที่ยวป่า รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอครับ แมน
อามาถ่ายคลิปกับอันไง
มองอะไรฮะ ได้ป่ะ
อันนี้ไปจับลูกปูเล่นไอ้เหี้ยดูได้มันดิ ไม่ใช่ลูกแล้วนี่โตแล้วโอ้โห มันโตแล้วนะ
ปูนา ปลา ผมดุไหมครับ เหมือนกันเลย
ดูนะครับทุกคน เขาหาปลากันอยู่อะบอกว่าจับโดนปากนะ
นี่นี่เดี๋ยวใหญ่ป่ะ
เหี้ย เปื้อนหมดแล้ว
เอาหิน ทำอะไรกันครับโอ้โหแบ่งปันธัญญาหาร ไปกันต่อเลยไหม บรรยากาศโคตรดีฮะ
ได้ ไปขึ้นไปเลย
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่โหมด ผจญภัย <laughs> โอ้ น้ำลึกไหมครับ ดูครับ เรามาเจอแล้ว มาเจอเลย
ทำแบบบัตรต่อมือคน
มาเจอหน่อ
ได้อ่ะ ดูกล้องละดูกล้องดูละ
เนี่ย ได้ขาหมู
โอ้ โอเค เอาทิ้งเลยข้างนั้นหน่อยนี่หมอแล้ว
ไปกันต่อครับ
โอ้ธรรมชาติครับ พี่บอย เป็นไงครับบรรยากาศ โอ้โห ไปกันต่อ
นี่นะฮะ วิธีการเอานะครับ มันแข็งเกินไป <laughs> เป็นไงเจออีกไหม
เจออีกสองโห
โอ้ดูครับทางนี้
โอ้สามโห
โอ้ดูฮะ อร่อยครับวันนี้
สามเลยครับไอ้สี่เลยดีกว่า
สี่หัว
<laughs>
โอ้
มามาคุณเนี่ยใช่ไหม สี่หัวเลยแหละ
ดูวิธีการเอานะครับอันนี้สาธิตนะ
นี่เนาะ มีกี่หัววะโอ้ยสี่หัวเลยเนี่ย
เอาลึกๆเอาลึกๆนี่ฮะคนเอา
นอนนี่หวานขนาดนี้นะ โอ้ย นี่
นี่นะฮะนี่นะฮะ
โอ้ยโคตรเหมาะเลยนะครับพี่น้อง
ดูฮะ
มีอีกนะครับมีอีก
เอาลูกหัวเหยียบเนี่ยเหรอ
เหลืออีกสามฮะ
ที่นี่มีสามเลยนะ
ขอตัดคลิปจบนะ
เจอกับหน่อไม้ตาหน่อไม้ตานะ นี่มีสามอันใหญ่อยู่เด้อ น่าจะใช่แล้วครับตอนนี้ตอนนี้เลย ออกไฟเลย เก่งใส่ผักละเมืองเขานะเหมาะขนาดนั้นอีกเหมาะขนาด วิธีการเอา แต่ว่ารู้สึกว่ามันแก่แล้ว เอาใหม่ โอ้โหมันใหญ่นะกินได้ประมาณหนึ่งคนนะเออแตงเอาได้เออ ไม่มีแรงนะครับดูเพิ่งกินข้าวมาเอง หัวหน่อยหัวหน่อย อ่าได้เป็นที่เรียบร้อยฮะ มา นี่ฮะ ไปกันต่อ